วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะคุณไม้ เป็นยังไงบ้างคะ คุณไม้ชอบไหม
ไม่ชอบหรอกไม่ชอบหรอก
ยังไงฉันก็ฝากพวกเธอดูแลลูกชายของฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ฉันเองน่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่เลี้ยงคนเก่าน่ะเขาก็ลาออกไปแล้ว ฉันก็เลยจ้างพวกเธอทั้งสองคนน่ะมาดูแลช่วยกันนะจ๊ะ
แล้วทำไมเขาถึงเป็นบ้าคะ
ตั้งแต่พ่อเขาเสียชีวิตไปน่ะเขาก็เลยสติแตกสติฟั่นเฟือนกลายเป็นบ้าไปเลยนะจ๊ะ อีกอย่างตอนนี้น่ะฉันมีสามีใหม่แล้วฉันก็เลยอยากหาพี่เลี้ยงน่ะช่วยดูแลเขา เพราะว่าสามีใหม่ของฉันน่ะคงไม่ชอบให้ฉันไปยุ่งวุ่นวายกับลูกที่มีสติฟั่นเฟือนแบบนี้หรอกจ้ะ
เขาดูน่าสงสารจังเลยนะคะ
แล้วพวกเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่อะคะ
อ๋อเงินเดือนก็ได้คนละ 25,000 บาทจ้ะ ถ้าเกิดพวกเธอต้องการเบิกอะไรล่วงหน้าก็บอกฉันได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณนาย
จ้ะ แต่ว่าฉันน่ะจะจ้างพวกเธอแค่1 ปีเท่านั้นนะจ๊ะ
เอ้าทำไมล่ะคะคุณนาย
เพราะว่า ถ้าเกิดอาการบ้าของลูกชายของฉันน่ะไม่ดีขึ้นตัวฉันเองน่ะต้องเอาลูกไปไว้ที่โรงพยาบาล เขาน่ะจะได้ใกล้มือหมอและช่วยได้ทันท่วงทีนะจ๊ะ
ตองจะดูแลและฟื้นฟูเขาให้ได้นะคะ
ขอบคุณพวกเธอมากนะจ๊ะ ยังไงก็ช่วยดูแลลูกชายของฉันด้วยนะ
พอแล้วพอแล้ว
คุณหนูคะ กินน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเร็ว
กินน้ำอ่ะพ่อกินน้ำกินน้ำ เดี๋ยวพ่อไปนานนะพ่อไปนานนะ พ่อไปนาน พ่อกูไป มึงกับพ่อซ่อนนะพ่อกูซ่อนพ่อกูซ่อนเพื่อพ่อไม่ซ่อนนะออกไปออกไปมึงเอาพ่อกูซ่อนเอาพ่อกูซ่อนมึงเอาพ่อกูซ่อนมึงเอาพ่อกูซ่อนออกไป
ไอ้บ้านี่ นี่ เลิกโวยวายได้แล้วนะนี่
ซ่อนนะ
ยายตองมันจะไปเรียกมันคุณหนูทำไม มันเป็นคนบ้านะฉันว่าแล้วว่าทำไมพี่เลี้ยงคนเก่าเขาถึงอยู่ไม่ได้ก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไง
คุณหนูคะ
พ่อมันแกล้งกู
คุณหนูคะใจเย็นๆนะคะ คุณหนู คุณหนู คุณหนูใจเย็นๆค่ะ คุณหนู นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้ว
นี่ยายตองฉันแกดูแลคนเดียวไปเลยนะแบบเนี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันจะไปทำอย่างอื่นแล้ว
คุณหนูคะ คุณหนูคะ คุณหนูใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวตองพาไปหาพ่อนะ
พ่อมานะพ่อมานะ
ใช่ ไม่ใจเย็นก่อน แต่ว่าตองจะพาไปหาคุณพ่อนะ แต่ว่าต้องทำตัวน่ารักก่อน แล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็ช่วยกันเก็บของก่อนนะคะ
พ่อมานะ
ใช่ใช่เก็บของช่วยกันก่อน
ครับ ครับครับ
มาเก็บของช่วยกันก่อนนะ
พ่อ
กินข้าว
พ่อพ่อพ่อ
ฉันบอกว่าให้แกกินข้าวนี่กินเข้าไป
พ่อ
อุ้ย บ้านี่
พ่อพ่อพ่อ
ฉันบอกว่าให้แกกินข้าวแกไม่ต้องมาเรียกพ่อหรอกนะเพราะฉันไม่ใช่พ่อของแก
ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกู
นี่
ไม่ใช่พ่อกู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 ไม่ใช่พูดตามพูดตามใครพูดตาม
ไม่ต้องมาพูดตามฉันเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ย
บ้ามึงอะบ้ามึงอะบ้า
แกอะไรบ้า
มึงอะบ้ามึงอะบ้าบ้า
กินเข้าไป
แกบ้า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 
โอ๊ยฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
แกบ้า พ่อดู ว้ายแกจะทนไม่ไหว
นี่มิสทีน แกจะไปทะเลาะกับคุณหนูเขาทำไม มานี่เดี๋ยวฉันทำเอง
เออเอาไปเลย
คุณหนูคะ กินข้าวเถอะนะคะมา กินข้าวนะ
พ่อมาแล้วพ่อไปเที่ยว
มากินข้าวกันเถอะนะ
พ่อไปเที่ยวพ่อไปเที่ยว
คุณหนู ถ้าคุณหนูยอมกินข้าวนะคะ
พ่อไปเที่ยว
ถ้าเชื่อฟังตองแล้วก็เป็นเด็กไม่ดื้อเนี่ย
พ่อไป
เดี๋ยวพ่อจะมาหานะคะ อ่ะกินข้าวกันเถอะค่ะ
พ่อมา โกหกโกหกโกหกกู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  โกหกกู
คุณไม้คะ คุณไม้เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า เสียงที่เคยได้ยิน ก็จะไม่ได้ยิน ภาพที่เคยได้เห็น ก็จะไม่ได้เห็น ใบหน้าที่เคยคุ้น ก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ แต่ไม่มีวันได้พบกันอีก เราไม่รู้หรอกนะคะว่า พรุ่งนี้หรือว่าอนาคต อะไรจะมาก่อนกัน เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ กินข้าวกันเถอะนะคะคุณไม้ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะคุณไม้ เป็นยังไงบ้างคะ คุณไม้ชอบไหม
ไม่ชอบหรอกไม่ชอบหรอก ไม่ชอบ
ถึงคุณไม้จะไม่ชอบเนี่ย แต่ว่าตองชอบคุณไม้นะคะ
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ถึงตองจะบ้าแต่ก็บ้ารักคุณไม้นั่นแหละ
พูดอะไร พูดอะไร
คุณไม้ อย่าค่ะมันกินไม่ได้ อย่าไปกินมันนะคะ คุณไม้คะ พรุ่งนี้เนี่ย เราก็เจอกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ครบสัญญา1 ปีแล้วอ่ะ แต่ว่าคุณไม้ยังอาการไม่ดีขึ้นเลย ยังไงคุณไม้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อ่ะ นี่คือเงินเดือนของพวกเธอทั้งสองคนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะคุณนาย
จ้ะ ฉันขอขอบคุณพวกเธอมากๆนะที่ดูแลลูกชายของฉันมาเป็นระยะเวลา1 ปี ตอนนี้น่ะถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเอาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลสักที เอาไหม
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นนะครับแม่
เอ้าทำไมล่ะลูก
ผมไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับ
นี่ลูกหายแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับแม่ ผมอะหายได้สักพักแล้วครับ ก็ประมาณ8 เดือนแล้วครับ แต่ถึงผมจะไม่หาย100%เนี่ย ผมก็พอที่จะรู้เรื่องอะไรทุกอย่างแล้วล่ะครับ
แม่ดีใจด้วยนะลูก งั้นฉันขอขอบคุณพวกเธออีกครั้งนะ ที่ดูแลลูกชายของฉันน่ะให้ดีขึ้น งั้นฉันจะตอบแทนพวกเธอทั้งสองคนโดยการเพิ่มเงินให้ อีกคนละ1 ล้านบาทจ้ะ
แต่ให้แค่ตองคนเดียวนะครับแม่
เอ้าทำไมล่ะลูก
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีแค่คุณตองคนเดียวเท่านั้นที่ดูแลผมเป็นอย่างดี ส่วนคุณมิตรเนี่ย ไม่เคยดูแลผมเลยครับ แถมยังด่าว่าผมต่างๆนานาอีกต่างหาก
นี่มิส เธอละเลยปฏิบัติดูแลหน้าที่ลูกฉันเหรอฮะ งานเงินเดือนเดือนนี้เธอไม่ต้องเอากันแล้วกันเอามานี่
คุณนายคะ
เชิญ คุณมิสออกจากบ้านฉันได้แล้วไปสิ ตอง ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ งั้นเงินเดือนเดือนนี้ฉันให้เพิ่มเป็น2 เท่า และก็เพิ่มอีก1 ล้านนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แล้วก็ ผมเนี่ย ยังมีรางวัลพิเศษให้กับ คุณตองด้วยนะครับ
รางวัลพิเศษ
อะไรเหรอคะ
ก็ หัวใจทั้ง4ห้องของผมไงครับ
ลูกแม่เนี่ยไม่เบาเลยนะเราเนี่ยจะหวานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย แม่เดี๋ยวผมก็เป็นบ้าอีกหรอก
โอ้ยไม่เป็นบ้าหรอกหายขนาดนี้แล้ว ยัง
มารักษาคนบ้าตลอดไปเลยนะ
<laughs> ไม่รักษาคนบ้าแล้วค่ะ
พูดไม่เกรงใจแม่เลยนะมึงเนี่ย
ชอบอ่ะ
ชอบใคร
ชอบ นี่ไง
<laughs>
คุณโด่งครับ เนื่องจากบริษัทของเรา ขาดทุนสะสมเป็นเวลานานหลายปี ทางเราจึงมีความจำเป็นต้องให้คุณออก ผมคิดว่า คุณคงเข้าใจนะครับ
ครับ ผมเข้าใจ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
นี่เงินเดือนของคุณ พร้อมกับเงินชดเชยครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอที่รัก กินข้าวสิ ฉันทำมาเยอะเลย
วันหลังนะโบไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้หรอก
อ้าว ทำไมล่ะพี่ ปกติฉันก็ทำเยอะอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมน่ะ ถูกเลิกจ้างงานแล้ว พี่ว่าจะกลับไปทำสวนโบจะไปด้วยไหม
ฉันไม่ไปนะพี่ ไปทำสวน ตากแดดตัวดำก็พอดี ฉันไม่ไปหรอก
คอนโดที่อยู่เนี่ย พี่ก็ว่าจะย้ายออก เพราะพี่จ่ายไม่ไหวหรอก แล้ววันหลังพี่จะหาอพาร์ตเมนต์ให้อยู่นะ
ได้ไงพี่ ไปอยู่อพาร์ตเมนต์ ฉันไม่อยู่นะ จะให้ฉันกัดก้อนเกลือกินหรือยังไง
ไม่อยู่ก็ต้องไปกับพี่ พี่จะไม่ให้โบทำสวน พี่จะให้โบอยู่เฉยๆ พี่น่ะ จะไม่ให้โบลำบากแน่ๆ นะ
งั้นก็ได้พี่ อ่ะ กินข้าว กินเยอะๆนะ
เอ้าสวัสดีครับป้าพร
จ้า สวัสดีค่ะ
นี่ครับ โบแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ พอดี ป้าให้ยายหยกจัดห้องไว้พวกคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
หยกเอ้ย เอาน้ำมาเสิร์ฟคุณโบกับคุณโด่งหน่อยลูก
จ้าแม่มาแล้วจ้า อ่ะอันนี้น้ำจ้ะ
นี่ จะให้ฉันกินน้ำจากแก้วอย่างนี้เหรอ สกปรกฉันไม่กิน
โบ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ไม่น่ารักเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณโบคงไม่เคยมาเจอสภาพแบบนี้น่ะ ส่วนสวนน่ะ คุณโด่งจะทำอะไรก็ได้นะคะ เนื้อที่เรามีเยอะแยะ ป้ากับลูกอ่ะทำไม่ไหวหรอก
ครับ
เก็บแก้วซะลูก
สกปรกอะ
โบ โบ นี่โบจะไปไหนอะ
ฉันก็จะไปจากพี่ไง ฉันไม่อยากมีผัวจนๆทำไร่ทำนาอยู่บ้านนอกอย่างนี้ ฉันอยากมีอนาคตที่ดี ฉันอยากแต่งตัวสวยๆนอนห้องแอร์สบายๆ
แล้วโบไม่รักพี่แล้วเหรอ
ถึงฉันจะรัก ฉันก็อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้
โบ
เชิญพี่อยู่ไปคนเดียวเถอะ
โบ โบ
ไป ฉันไม่อยู่กับพี่หรอก
โบ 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 โบ
เออ คุณโด่งคะ ทำไมคุณโด่งถึงไม่บอกคุณโบล่ะคะว่าที่200 ไร่เนี่ยเป็นของคุณพ่อคุณโด่ง ที่ท่านอุตส่าห์เมตตาให้ป้ากับลูกอ่ะมาอาศัยอยู่
มันไม่มีประโยชน์หรอกป้า เขาไม่ได้รักผมอย่างที่เป็นผม เขารักความสบาย และความรวยมากกว่าป้า
แม่จ๊ะ แล้วถ้าคุณโด่งมาอยู่ที่นี่ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องไปไหนกันทั้งนั้นละหยก อยู่ที่นี่ที่เดิม แล้วเรามาทำกันให้มันงอกเงยขึ้นมา ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวจ้ะ
มาหาใครเหรอคะ
ป้า ฉันโบเอง
อ้าวคุณโบ
พี่โด่งอยู่ไหมคะ
คุณโด่งเหรอคะ
แม่ มีใครมาเหรอ
พี่โด่งฉันเอง ฉันขอโทษนะ ที่ทิ้งพี่ไป ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าไม่มีใครรักฉันเท่าพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ เรื่องมันก็นานมาแล้ว
พี่ยกโทษให้ฉันแล้วเหรอจ๊ะ ฉันดูสัมภาษณ์พี่ออกรายการ ฉันเพิ่งรู้ว่าพี่เป็นเจ้าของที่ดินแถวนี้
ฉันลืมมันไปหมดแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่โดง
อ้าว
เอาวันนี้หมอนัดเรารีบไปกันเถอะค่ะ
ได้จ้ะ มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีฉันขอตัวก่อนนะ ฉันจะพาเมียฉันไปหาหมอ
อ่ะ